ถ้ามีคนถามว่าจบมาจากโรงเรียนไหน จงบอกเขาเถิดว่า มาจากโรงเรียนบ้านนอกเล็กๆที่ชื่อวังไกลกังวล พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนวังไกลกังวลตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร รัชกาลที่ 8 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาคารหลังหนึ่งในบริเวณวังไกลกังวล ให้เป็นสถานที่เรียนสำหรับบุตรหลานของเจ้าหน้าที่ และชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลปัจจุบัน ทรงรับพระราชกิจสืบต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช คือมีพระราชประสงค์ที่จะขยายกิจการของโรงเรียนให้เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง จากชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษา และเมื่อนักเรียนเรียนจบก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเด็กจากครอบครัวที่ขาดแคลนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ให้ได้เข้ารับการศึกษาเล่าเรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เมื่อแรกที่โรงเรียนจัดตั้งขึ้น พระองค์ทรงพระราชทานเงินงบพระราชกุศลปีละ300 บาท และได้พระราชทานเพิ่มขึ้นตามลำดับ และปัจจุบันได้พระราชทานให้โรงเรียนถึงปีละ 1,200,000 บาท ซึ่งนับได้ว่ามากกว่าโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์อื่นใดทั้งสิ้น และในปีพุทธศักราช 2494 กระทรวงศึกษาธิการได้รับรองวิทยาฐานะ ให้โรงเรียนวังไกลกังวลมีความเท่าเทียมกับโรงเรียนของรัฐบาล โรงเรียนวังไกลกังวล มีการปรับปรุงการบริหารโรงเรียนให้เป็นในรูปของคณะกรรมการบริหาร ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆมาเป็นกรรมการ และพระราชทานพระบรมราชานุญาตโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายขวัญแก้ววัชโรไทย รองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายกิจกรรมพิเศษเป็นประธานกรรมการ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นรองประธาน และผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นกรรมการและเลขานุการ ในปีพุทธศักราช 2550 สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับรองการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา แก่โรงเรียนวังไกลกังวล ปัจจุบันโรงเรียนวังไกลกังวลเล็งเห็นว่า เด็กเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด การพัฒนาเด็กทุกคนให้มีการพัฒนาเต็มศักยภาพตามความต้องการและตามสภาพของแต่ละคนนั้น เป็นการเตรียมทรัพยากรให้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ และเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาเด็กก็คือ การศึกษาที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ จะช่วยทำให้เด็กมีความก้าวหน้าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ในอนาคตได้ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การศึกษาจึงต้องเปลี่ยนแปลง การศึกษาที่แท้จริงต้องทำให้เกิดการเรียนรู้ใฝ่รู้จำเป็นต้องมีการปฏิรูปให้ทันต่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนความก้าวหน้าทางด้านต่างๆของสังคม แต่ด้วยความไม่เสมอภาคทางการศึกษา ด้วยปัญหาขาดแคลนครู การเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยเทคโนโลยีจึงเกิดขึ้น ในปีพุทธศักราช 2538 ด้วยความร่วมมือของกระทรวงศึกษาธิการ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจึงจัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นการร่วมฉลองในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ออกอากาศเป็นปฐมฤกษ์ถ่ายทอดสดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ตามหลักสูตรมัธยมศึกษา จากสถานีรับส่งที่โรงเรียนวังไกลกังวลไปยังโรงเรียนปลายทาง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 จากระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นับเป็นการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยในการขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียน ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศก็ตาม ทั้งนี้ในการติดต่อสอบถามระหว่างโรงเรียนวังไกลกังวลกับโรงเรียนปลายทาง ก็สามารถใช้โทรศัพท์หรือโทรสารติดต่อกันได้ แม้โรงเรียนวังไกลกังวลเป็นโรงเรียนราษฎร์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ไม่แตกต่างกับโรงเรียนอื่นในชนบท ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้สนับสนุนส่งครูผู้สอนที่มีคุณภาพและเชี่ยวชาญในวิชาต่างๆมาสอนออกอากาศสดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อให้นักเรียนในชนบทที่ห่างไกล ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน ครูผู้สอนคนเดียวกัน เวลาเดียวกัน มูลนิธิยังจะส่งคู่มือครูไปยังโรงเรียนปลายทางทั้งหมด ก่อนเปิดภาคเรียน คือโรงเรียนมัธยมศึกษา 3,343 โรงเรียน โรงเรียนประถมศึกษา 6,677 โรงเรียน และโรงเรียนขยายโอกาส 4,905 โรงเรียน นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา สถานีได้ขยายเวลาการออกอากาศเป็น 24 ชั่วโมง และเพิ่มรายการพิเศษต่างๆ มากมาย เรื่องของสัญญาณภาพและเสียงนั้นมีความชัดเจนดีมาก สามารถรับชมได้ทั่วทั้งประเทศ ตลอดจนประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียง ก็สามารถรับชมได้อีกด้วย ปัจจุบัน มูลนิธิดำเนินการออกอากาศผ่านดาวเทียมทั้งหมด 15 ช่องสัญญาณ คือช่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปี ช่องการศึกษาชุมชน ช่องมหาวิทยาลัย และช่องรายการภาษาต่างประเทศ โดยส่งสัญญาณผ่านใยแก้วนำแสงไปยังสถานีดาวเทียมไทยคม นนทบุรี และยิงสัญญาณขึ้นดาวเทียมไทยคม ส่งความถี่ KU band ด้วยระบบ DTH ลงมาสู่เครื่องรับ IRD สู่ผู้ชมทั่วประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระทัยติดตามรายการของสถานีอย่างใกล้ชิด นอกจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานคำแนะนำต่างๆที่มีประโยชน์ เช่น เรื่องเทคนิคการติดตั้งอุปกรณ์ในห้องเรียน และยังได้พระราชทานรายการศึกษาทัศน์ ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันอีกด้วยการออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนั้น นับเป็นเทคโนโลยีที่ประหยัดคุ้มค่าในการขยายโอกาสทางการศึกษา ทั้งในด้านของปริมาณและคุณภาพสำหรับผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถรับชมพร้อมๆกับการออกอากาศจริงได้ ผ่านทางเว็บเพจของมูลนิธิ หรือ www.dlf.ac.th ได้จากทั่วทุกมุมโลก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประสิทธิผลของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม นับได้ว่าเป็นการกระจายโอกาสทางการศึกษาออกไปอย่างกว้างขวางตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมุ่งผลด้านของการขยายโอกาสในเชิงปริมาณ ซึ่งมีผลให้สถานศึกษาต่างๆที่จัดการศึกษาในระดับชั้นเรียน มีโอกาสขยายการดำเนินงานได้ในวงกว้างมากขึ้น สามารถเข้าถึงนักเรียนและประชาชนผู้ที่สนใจใฝ่หาความรู้เพิ่มเติม ความสำเร็จของมูลนิธิและการขยายโอกาสการเรียนรู้แบบดั้งเดิมที่เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงประชาชนทุกแห่งหน เป็นที่ยอมรับในปีพุทธศักราช 2544 โดยได้รับรางวัลเทพทองจากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และนี่คงเป็นบทพิสูจน์ยืนยันถึงประสิทธิผลของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในการช่วยขจัดความไม่เท่าเทียมกันทางการศึกษาได้เป็นอย่างดี การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมของมูลนิธิ จึงเป็นการสนองพระบรมราโชบายในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงและการอบรมบ่มนิสัย โดยอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการกระจายการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ที่มุ่งเน้นความเป็นมนุษย์ โดยปลูกฝังจริยธรรมและการพัฒนาจิตใจเป็นสำคัญ สมดังพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า ให้เป็นเด็กดีมีเมตตากรุณา เมื่อจบการศึกษาตามกำลังสติปัญญาของแต่ละคนแล้ว ให้มีความสามารถทำงานประกอบอาชีพพึ่งตนเองได้ ไม่ว่าจะเรียนถึงระดับชั้นใดก็ตาม การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม การเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยเทคโนโลยี